กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เราก็อยู่ในเกม Chilla's Art ร้านขายกาแฟนะครับ เป็นเกมแรกที่ผมเล่นของค่าย Chilla's Art ครั้งแรกเลยนะครับ ก็เปิดประเด็นด้วยการขายร้านกาแฟนะครับ ไม่ใช่ขายร้านกาแฟหมายถึงว่าขายกาแฟ เราจะมาดูกันเลยครับว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นของค่าย Chilla's Art มาก่อนเลย โอ้ไม่ ฉันตื่นสายเยอะ ฉันควรไปที่รถเดี๋ยวนี้เลย โอเค คาดว่าเกมนี้ผมคง ไม่ได้แปลถูกใจใครอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเล่น ไม่ถูกใจขัดใจใครก็ย้ำว่าอย่าลืมไปซื้อเล่นเกมเองด้วยนะจ๊ะ ย้ำว่าไปซื้อเล่นเกมเองเนี่ย ก็ซื้อบน Steam ได้เลย ก่อนแรกผมปรับกราฟิก จาก สิบสอง เนี่ย ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกันนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นเกมนี้ย้ำว่าไปซื้อใน Steam ด้วยนะ จะได้รู้สึกว่าการซื้อใน Steam เนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ อย่างที่บอกนะครับ ไปซื้อใน Steam กันด้วยนะครับ ใครมีคอมมีโน้ตบุ๊กไปซื้อใน Steam นะครับ สนับสนุนผู้พัฒนาซะนะครับ ผมต้องพูดเปิดคลิปแบบนี้ทุกคลิปอ่ะ เพราะว่าเพื่อมีคนไม่เข้าใจนะครับ และเกมนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน อย่างที่บอกนะครับว่าซื้อมาเหมือนกัน เราก็ไม่ต้องเอะใจว่า เอ้ย กูไม่เล่นเกมแท้นะครับ ถ้ากูไม่เล่นเกมแท้ กูคงไม่เปิดคลิปแบบ โชว์หน้า Steam ไม่กี่หรอกนะครับ โอเค กด Apply ไป Apple โอเค จากนั้นกด Back ออกนะครับ แล้วก็ Option อีกรอบหนึ่ง ดูก่อนว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ป่ะ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าปรับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภาพมันจะแตกๆนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมเดินทะลุประตูเฉยเลย โอเค ไปต่อครับ ไปทำงานกันเถอะ กดชิปเพื่อวิ่งนะจ๊ะ แล้วก็ รู้สึกว่า ผมจะเดินแบบไม่เหมือนมนุษย์มนาเขานะครับ เป็นการเดินถอยหลัง เราได้ยินเสียงโทรศัพท์ ปะ มันต้องเสียงโทรศัพท์อยู่เลยแล้วแหละ มีอยู่สองอย่างเสียงโทรศัพท์ไม่ก็ลำโพง นี่ไงโทรศัพท์ เสียงแบบรอสายไว้นะ หวังว่าเพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ หวังว่าเพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ โอเค ยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้จะออกมาเป็นแนวแบบไหน แต่หวังว่าให้มันดีที่สุดด้วยกัน นี่ใครวะเนี่ย ใครวะ <laughs> มองไม่เห็นเลย ขอโทษ เอ่อ ขอโทษนะ อะไร ถ่ายรูปแป๊บ เฮ้ย คุณมาตามหานี่อยู่หรือเปล่า เอา เอา เอามาให้ฉัน อ้าว เอาไปแล้วไม่ขอบคุณด้วย สงสัยน่าจะเป็นโทรศัพท์เขาจริงๆอะมั้ง ผมไม่รู้ว่ะ ไม่ก็อาจจะเป็นโทรศัพท์คนอื่นก็ได้ หวังว่า มันจะไม่ใช่อย่างที่คิด โอเคครับ เรามาถึงร้านกาแฟแล้ว เข้าทางนี้ป่ะ แล้วก็ปิดประตู ปิดดิ อ้าว ประตูไม่ปิด อ๋อ เผลอไปกดตรงป้าย ปิดร้านเลยได้ไหม <laughs> ปิดไม่ได้ ไม่มีเงาในกระจก ห้องน้ำมีใครไหม ไม่มี ต้องเช็คก่อน กลัวจะมีโจรเข้า เปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด โอเค มีกล้องวงจรปิดให้ดูด้วย อ้าว สวัสดีครับรุ่นพี่ ขอเก็บของก่อนนะ นี่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม เอาผู้หญิงเสียงแบนไปเลยแหละ สวัสดีครับรุ่นพี่ ทำไม ทำไมคอเป็นอย่างนั้นน่ะ ขอโทษนะ เธอมาสายเยอะเนี่ย ขอโทษ ระวังมั่งสิ จะบอกผู้จัดการซะด้วย อะไรวะ ขี้ฟ้องจังเลย รับทราบ ไม่มีเพลงหน่อยเหรอ โอเค ผมเอาโทรศัพท์ของเธอไปใส่ล็อกเกอร์ด้วย โอเครับทราบ ไปแล้วครับ ไป <laughs> ไปไกลเลย โห บอกกูอย่าเล่นคอม แต่ตนเองนั่งเล่นอยู่นั่งแชทอยู่น่ะ ไม่ได้เรื่องเลย สวัสดีครับคุณลุง เอ่อ เธอบอกว่านี่ร้าน Chilla's Coffee กันเหรอ ลูกชายของฉันแนะนำมาให้มาร้านที่นี่ เพื่อที่จะซื้อกาแฟนะ ฉันก็เลยมานี่แหละ ฉันงั้นฉันขอสั่งเธอสองแก้วเลยแล้วกัน coffee กับลาเต้ สั่งเครื่องดื่มแล้วนะครับ อ่า coffee กับลาเต้เหรอ coffee นี่ทำไงวะ <laughs> ผมเพิ่งผมเพิ่งเรียนรู้เว้ย เก็บก่อนแล้วกัน มี coffee กับลาเต้นะครับ coffee กับลาเต้ ไม่เคยทำกาแฟเลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมแรกที่ผมมาลองทำ เพื่อไปทำในชีวิตจริงไง ตัวผมนี่ไม่เคยกินกาแฟเลยจริงๆนะ ไม่เคยกินจริงๆ เอาง่ายๆเคยกินนั่นแหละ แต่ตอนนั้นแหละตอนที่กินครั้งแรกอะขมปีเลย ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ รู้สึกว่า อ่า กาแฟเนี่ย เป็นลาเต้เนี่ย ต้องทำนมใส่เลยนะครับ อ่า นมอุ่นพร้อมเสิร์ฟ ใส่เข้าไปเลย โอเค แล้วก็เอากาแฟมา วางตรงนี้ แล้วก็เอานมมาใส่ ใส่เข้าไป คราวนี้ก็เป็นลาเต้แล้ว โอเค มีกาแฟ บวกนม บวกนมอุ่น แล้วก็กาแฟธรรมดา โอเค น่าจะได้แหละ ติดกาแฟธรรมดาก่อนแล้วกัน ใส่ไปครับ แล้วก็ ใส่อะไรวะ ใส่ฝาปะ โอเค ใส่ฝาแล้ว โอเคครับ เรียบร้อย ต่อไปลาเต้ อ่า ฝาปิด เอามาใส่ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ โอเค เรียบร้อย ลุงเข้าไปแล้วครับ รอต่อ มีใครข้างหลังไหม ถือแก้ไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อว่าต้องใช้ ถือแก้วรอเลย โคตรวิบากอ่ะ อ่า ผู้สตึงสต็อกเกอร์ มีคน อ่า ใครอ่านซับได้ก็อ่านซับเองนะครับ เอาง่ายๆผมสรุปได้ง่ายก็คือ เหมือนช่วงเนี้ยมันจะมี stalker ตาม ผู้หญิงอยู่นะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ เขาก็เลยบอกว่าให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ประมาณนั้น โอเค ผมจะทำกาแฟ แล้วก็ไปเอาน้ำแข็งมา ต้องใส่ในเครื่องปั่นใช่ไหม วางตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ไป แล้วก็ใส่เครื่องปั่น เป็นกาแฟเย็นนะครับ อืม ใส่ไป แล้วก็ แล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปด้วย เป็นกาแฟ ชูเบอร์ซิชิโน่อะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ นมป่ะ เปิดนมดิ เออ อ่า เอานมมาครับ ใส่นมเข้าไป ปิด แล้วก็ ใส่อะไรวะ ลืม โอเค ใส่ช็อกโกแลตป่ะ น่าช็อกโกแลตมั้ง อืม แล้วก็ แล้วก็ใส่ ผงโกโก้ ไม่รู้ว่าใช่เปล่า ผมว่าน่าใช่นะ สำหรับผมแล้ว ผมมั่นใจมาก ไม่รู้ว่าถูกเปล่า ไม่ถูกเดี๋ยวก็ทำใหม่ครับ เฮ้ย ฝาผิด มันต้อง ฝาแก้วร้อนอะไรไม่ใช่ อ่า ฝาแก้วเย็น นี่ โอเค ใส่ไปครับ แล้วก็เอาฝาแช่เย็นมา ใส่ไป แล้วก็ลองติดสติกเกอร์อยู่นะครับ ว่าใช่ไหม แต่ว่าใช่แหละ นั่นไง อ่า เยี่ยม มีขนมด้วยฮะ โคตรอยากกินขนมอะ พอหยิบมากินได้ไหมอะ อุ้ย นักเรียนมัธยมมาว่ะ เขาต้องมาจากเรื่องนี้แน่เลย Attack on the Titan นะครับ โอเค ใส่ไปก่อนกัน โอเค เอากาแฟมาครับ รู้สึกว่าจะต้องทำกาแฟอย่างแน่นอน แล้วพรุ่งนี้เอาอะไรกันนะ ขอ มิชาเค้ก เฮ้ยอย่าพักดิ ขอ โอ้โห รู้สึกว่า จะมีกาแฟ พิงกี้พายเค้ก อ่า แล้วก็ ขอโกโก้ร้อน โกโก้ร้อนเหรอ ฉันไม่มีตังค์ แล้วทำไมไม่บอกกันเล่า เออ ใช่แต่ หมอนั่นมีตังค์นะ ไม่เป็นไร เอาเถอะน่าสั่งมา โอเค กินอาหารได้ป่ะ ไม่ เอาเครื่องดื่มก็พอแล้ว สั่งอาหารด้วยสิ เออ งั้นเอา อเมริกันวัฟเฟิล วัฟเฟิลเหรอ ใช่ ขอบคุณแล้วกัน ที่เธอมองอะไรอยู่ล่ะ อะไร มีแค่นี้ใช่ไหม รู้สึกว่าจะมี อ่า โกโก้ร้อน แล้วก็ขอพายแอปเปิล พายแอปเปิลเหรอ ใช่ อ้าว ต้องมาตอบด้วย ผมว่ามาสั่งเยอะมากเลยนะ น่าจะเป็นอันที่สองนี่แหละ ว้าว จำได้หมดเลยเหรอ เก่งมากเลยนะคุณเนี่ย เรารอที่ปลายบาร์นะ เออ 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 มีกี่อันวะเนี่ย รู้สึกว่าจะเยอะมาก โห มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนแรกเอาเค้กมัทฉะอ่ามา แล้วก็ เค้กอันนี้ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ อเมริกันวัฟเฟิลแล้วก็ แอปเปิลอเมริกันวัฟเฟิลเหมือนกัน โอเคได้ขนมมาแล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่กาแฟเท่านั้นนะครับ อเมริกันวัฟเฟิลยังไม่ได้ใส่ใส่ไป ตอนนี้ก็เหลือกาแฟเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามาสั่งกาแฟอะไรบ้าง แต่รู้ว่าสั่งเยอะมากเลยนะ ก็ถือว่าผมเคลียร์ผมน่าจะเคลียร์ออเดอร์ของขนมก่อนนั่นเองนะครับหรือไม่อาจจะทำกาแฟก่อนเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง อ่า น่าจะเป็นเครื่องดื่มเย็นมั้งครับ เครื่องดื่มเย็นเนี่ยต้องใส่น้ำแข็งใส่นมแล้วก็ ผงมัทฉะนะครับ ไม่รู้ใช่เปล่านะ แต่ดูก่อนแล้วกัน อันนี้เครื่องดื่มร้อน ไว้ไว้นี่อ่าไว้ หมู อ่าไม่ออกว่ะแต่รู้สึกว่าจะใส่กาแฟ แล้วก็นมปั่นร้อนแล้วก็ ใส่เวิร์คครีมนะครับ ผมจะทำอ่า อันนี้ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าต้องใส่นมปั่นนะครับ โอเคใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่นมเข้าไปทีนะ โอเคใส่เข้าไปครับ โอเคเคขนมก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำผิดบางอย่าง เดี๋ยวขอเคลียร์อ่าพวกขนมก่อน พิกกี้พายไปแล้ว แล้วก็ อันนี้ครับ น่าจะเป็นเค้กอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค แล้วก็ เคลียร์ของ อเมริกันวัฟเฟิล แล้วก็พิงกี้พาย ให้ให้ผิดโทษ แล้วก็ พายแอปเปิล อ่าพายแอปเปิลไหนวะนี่แล้วก็ หั่นหั่นจนกูมึนแล้วเออพายแอปเปิลไปแล้ว คราวนี้ก็จะเหลือแค่สามออเดอร์เท่านั้นครับ สามออเดอร์เนี่ยน่าจะเป็นกาแฟหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันครับทุกคน โอเคผมวางนี่ก่อนแล้วกัน ใส่ถังขยะไปครับ กาแฟนี่ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ว่ากาแฟมันทำอะไรบ้าง แล้วก็ใส่กาแฟใส่นมปั่นนะครับ กาแฟใส่นมปั่น ใส่กาแฟไปเลย โอเค แล้วก็ใส่นมเข้าไปครับ แต่ว่า แล้วก็ใส่ไว้ แค่นี้ครับ อ่า ใส่ไปแล้ว coffee อ่า นมปั่น แล้วก็ใส่ไว้เข้าไปครับ แล้วก็ฝาปิด มาดูกันว่าถูกไหม อ่า ถูก ต่อไปเหลือ มามัชชิโต้อะไรทุกอย่างนะครับ มัดมัดมัชชิโต้นะครับ มัชชิโต้เนี่ยก็น่าจะ ใส่กาแฟแล้วก็ นมปั่นเหมือนกันปะถ้าจำไม่ผิด มัชชิโต้เป็นเครื่องดื่มเย็นนะครับ ใส่อ่าน้ำแข็ง ไม่ใช่เครื่องดื่มร้อน แล้วก็ใส่น้ำแข็งไป แล้วก็อ่าใส่นม แล้วก็ใส่อะไรต่อ อ่า รู้สึกว่าจะต้องใส่ผงมัทฉะ นะครับ แล้วก็ลองเสิร์ฟดู ว่าถูกไหม ไม่ใช่ฝาร้อน ฝาเย็น โอเค ใส่เข้าไปครับ แต่คาดว่าน่าจะผิดมั้ง ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก แต่ลองดูก่อนก็ได้ครับ นั่นไง งั้นใส่สั่งใหม่ ได้อ่ะ ได้ โอเค ผมทำใหม่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็เหลือกาแฟอีกอย่างหนึ่ง อ่า นมปั่น เอานมมา ใส่เข้าไป สวย เอากาแฟมา แล้วก็ใส่ตรงนี้ อ่ะกดผิดโทษ แล้วก็ใส่นมปั่นร้อนเข้าไป ปาบ แต่ว่านมปั่นร้อน โอเค ใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง น่าจะใส่อันนี้ อ่า แล้วก็ตาม ด้วย อ่า ช็อกโกแลตอันนี้ น่าจะเสร็จแล้วครับ อันสุดท้ายแล้ว น่าจะใช่มั้ง แล้วก็ฝาร้อนปิด กาแฟเสร็จแล้วครับ อันสุดท้าย ออเดอร์สุดท้ายแล้วทุกคน ทำไมมันหมุนยากจังวะ โอเค ใส่แล้วเรียบร้อย ไปพวกเรากลับ โอ้โห โรงเรียนดีมากเลยครับ <laughs> เดินถอยกลับเหมือนแบบ น่าจะเป็นโรงเรียนที่ดีมากเลย โอ้โห หายวับไปกับตา ถือว่าสุดยอดมากจริงๆ มาครับ ลูกค้าอีกคนหนึ่ง คุณลุงนี่มา เฮ้ ขอเครื่องดื่มแล้วกันนะ เครื่องดื่มอะไรวะ อะไรอะ ลาเต้ อ๋อ ลาเต้ สวยครับ ลาเต้ทำง่ายมาก ก็แค่ใส่กาแฟแล้วก็นมปั่นร้อนแค่นั้นแหละ โอเค รอก่อนนะจ๊ะ โอเค ใส่นมเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ไป ลาเต้ได้แล้ว ใส่ไป แล้วก็ฝาปิด แล้วก็ใส่ติ๊กเกอร์ เฮ้ อะไรครับลุง มีอะไรครับ มีเรื่องอะไรเกินหรือเปล่า อืม อ๋อ ลุงเขาเป็นนักสืบเหรอ เหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ร้านนี้นะ ลุงก็บอกว่ามีอะไรให้ติดต่อไปนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ ถ้าผมไปมั่วก็ไม่ต้องอะไรมากอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมไม่เต็มร้อยเกมนี้จริงๆ อาจจะแปลไม่ไม่ถูกใจใครเลยด้วยซ้ำอ่ะ รู้สึกว่าจะแปลมั่วด้วยซ้ำ <laughs> เอาจริง ถ้าถ้ามั่วก็มั่วเลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่เต็มร้อยเกมนี้จริงๆ อาจจะแปลแบบไม่เต็มร้อยเกมนี้จริงๆนะ เอ่อ ต้องทำตรงไหนมั่งวะ ตรงนี้เหรอ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ อันสุดท้ายก็น่าจะตรงนี้ครับ อืม มีความสุขเจริญด้วย ฟัก ใครปิดไฟ ใครปิดไฟกู ใครปิดไฟ กูอยู่ไหนวะเนี่ย กูมองไม่เห็น คนผมมองไม่เห็น ไม่รู้ว่าโดนโดนมั่วตอนเนี้ย อ่า มาถึงห้องนี้แล้วครับ อ่า ใครปิด เอ๊ะ ได้ยินเสียงเปิดประตูสองรอบ ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ เปิดเบรกเกอร์ดิ เฮ้ย นมมาได้ไงอะ นมมาได้ไง นม มาได้ไงอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงประตูอีกแล้ว อะไรวะ ใส่ครับ อ๋อ เสียงมันไม่ตรง ก็แปลกใจอะไรวะ เอ้า นมอีกอันหนึ่ง เฮ้ย มาได้ไงวะ อะไรวะงง เฮ้ย อะไร เดือนสิบเอ็ด